สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวง 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็เป็นเดือนใหม่นะคะ เราก็มาดูดวงเป็นแนวทางกันอย่างมีสติกันเลยดีกว่านะคะก่อนอื่นอาจารย์จะบอกทุกๆคลิปเลยนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยภาพรวมคือ general reading คือทำนายกว้างมากค่ะ ฉะนั้นคนที่มาดูอาจารย์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางพอเพราะว่าไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้ว แต่ขอให้คุณดูไปเป็น guideline นะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ เป็นกำลังใจ มีพลังงานด้านดี ๆ ให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็อาจจะได้ข้อคิดเล็ก ๆ น้อย ๆ กลับไปนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะ ดวงชะตาของแต่ละคนมันอยู่ที่การกระทำความคิดแล้วก็สติของตัวเรา ไม่ใช่คำพูดหรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จงดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณเป็นอย่างสูงด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะมีทั้งแบบเห็นหน้าแล้วก็ไม่เห็นหน้านะคะจะมี KFS Extra ก็คือเห็นหน้าแต่เป็น Pick a Card เหมือนกัน ทุกๆอย่างเป็น timeless นะคะ เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ อาจารย์จะแปะ playlist เอาไว้ใต้ description นะคะ สามารถไปคลิกดูกันได้หรือใครที่อยากดูเป็นดวงครึ่งปีหลังแบบดวงคนทั้ง 7 วัน อาจารย์ก็แปะไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆสามารถติดตามกด subscribe ในช่องได้นะคะ เพื่อให้ไม่การเสียเวลานะคะ ตอนนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ จากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ เรามาดูดวงกันเลย Understanding, Fulfillment, Eight of Swords, The Lovers, Four of Cups, The Tower, The Emperor, Six of Cups, The Hangman, Ace of Pentacles, The Stars, Seven of Pentacles, Two of Pentacles, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Ace of Swords พลังงานที่อาจารย์เห็นโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ คืออาจารย์มองว่า คุณเองจะ เติบโตขึ้น เข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วก็อะไรที่มันขาดหายไปมันจะมีการเติมเต็มเข้ามาในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะแปลว่า ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อย หรือมีปัญหาเล็กน้อยที่เราต้องแก้ไข มีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจ บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่าต้องต่อสู้ต้องทำงานเยอะ พูดตรงๆเลยนะ ราศีกันน่ะราศีนี้เป็นราศีที่ทำงานเยอะมากนะคะเหมือนเป็นราศีของแห่งความขยันน่ะต้องทำเยอะถึงจะได้ดีนะคะ แต่อาจารย์ก็มองเป็นเรื่องปกติคนเรามันจะเหนื่อยกว่าที่จะได้อะไรมาเป็นเรื่องปกติมากๆอย่ามองว่าอุ๊ยฉันเหนื่อยกว่าคนอื่นเขาคนอื่นไม่เหนื่อย เราเองอย่าทำสิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นปัญหาที่แบบยิ่งใหญ่มากๆทำให้เป็นเรื่องปกติว่าเหนื่อยเป็นเรื่องปกติ คนเรามันจะต้องทำงานเพื่อหาเงินแลกตังมาก็ตามแต่ยังไงก็ตามแต่มันไม่เสียแรงเปล่าแล้วได้ดีซะด้วยนะคะ พลังงานเลยเกิดขึ้นคำว่าเฮ้ยสู้ต่อไปนะแกสู้ต่อไปแล้วประสบความสำเร็จนะเราได้ดีมากๆด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงนี้คุณเองอาจจะดูสวยดูหล่อมากยิ่งขึ้น หรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีการทำเสริมสวยเสริมหล่อศัลยกรรมฉีดนู่นฉีดนี่อะไรก็ว่ากันไป เสียเงินไปกับคลินิกเสียเงินไปกับความสวยความงาม ความหล่ออะไรก็ว่ากันไป หรือว่าเสียเงินไปกับ ผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ คือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่า อยากที่จะดูดีขึ้น อยากที่จะปรับนิสัยปรับทัศนคติปรับหลายๆอย่าง หรือปรับแบบรูปลักษณ์ของตัวเราเองให้แบบดูมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะหรือบางท่านบางช่วงนี้แบบค่อนข้างที่จะพบปะผู้คนเยอะประหนึ่งออกสื่อเยอะแยะมากมาย มันจะต้องทำให้ตัวเองดูดีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อการงานเพื่อสังคมอะไรก็ว่ากันไป ก็คือสามารถทำได้ ถือว่าโอเคนะคะ ในกรณีบางท่านเนี่ย ช่วงนี้ถ้าอยู่แต่กับบ้านอะถ้ารู้สึกว่ามันจิตใจหม่นหมองออกเอาตัวเองออกไปข้างนอกบ้างคือพลังงานมันขึ้นคำว่า ไปเผชิญสู่โลกกว้างหรือว่าไปเจอคนใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆหรือว่า อาจจะแปลว่าท่องเที่ยวเดินทางบ้างแล้วมันจะยิ่งดีแต่ถ้าบางคนทำอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่พบปะผู้คนอยู่แล้วถือว่าเป็นทุนเดิมคือดีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราอยู่แต่บ้านพยายามออกไปทำสิ่งใหม่ที่รู้สึกว่าทำให้เรามีพลังงานด้านบวกไปท่องเที่ยวอะไรบ้างก็ยังดีนะคะหรือว่าไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไปเที่ยวห้างอะไรก็ว่ากันไปมันจะช่วยให้เราผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนอาจจะแบบมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเครียดบ้างหรือเกิดจากการทำมาหากินจากการทำงานเนี่ยแหละค่ะนะคะถัดไปสิ่งที่อาจารย์เห็นคือคุณอาจจะโชคดีหนึ่งอย่างว่าคุณอาจจะมีเจ้านายหรือลูกน้องที่ดีหรือว่ามีบริวารที่ค่อนข้างโอเคหรือมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ในทางที่ดีมากๆนะคะมันก็เลยทำให้คุณเองอาจจะเบาลงเบาใจมากขึ้นหรือว่า มีความสุขมากยิ่งขึ้นในสิ่งที่เราทำบางท่านอาจจะแปลว่ามีอะไรเดิมๆเก่าๆกลับคืนมาก็เป็นได้มีคนเก่าๆมีคนรู้จักคนเก่าๆมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆได้กลับคืนมาได้รู้จักได้มาปรับปรุงกันอีกรอบนึงก็เป็นได้อะไรที่สูญเสียไปสูญหายไปบางครั้งอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะคะหรืออาจจะหาเจออะไรเงี้ยเป็นได้เหมือนกันนะคะ ถัดไปสิ่งที่อาจารย์เห็นคือช่วงนี้คุณจะมีอาการรู้สึกเบื่อขี้เกียจบ้างมันจะมีอารมณ์ที่มันปะปนเข้ามาฉะนั้นหากิจกรรมทำให้เกิดแบบความสุขดีกว่านะคะมันจะทำให้เรามีแบบสิ่งต่างๆหรือพลังงานด้านดีๆเปิดรับเข้ามาจริงๆพลังงานมันเป็นเหมือนแบบดวงมันเปิดรับแล้วแต่ถ้าเรามีอะไรที่แบบมากวนใจหรือว่าเราคิดเองหรือว่าขาดสติอ่ะมันก็บล็อกพลังงานที่ดีๆที่มันจะเปิดเข้ามาที่มันจะเข้ามาหาตัวเรานั่นเองฉะนั้นอย่าดึงพลังงานด้านลบเข้ามาดึงพลังงานด้านบวกเข้ามาดีกว่านะคะคุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตานะจริงๆแล้วนะเพราะว่ามันมีคำว่ามีดวงอุปถัมภ์ค้ำชูมีดวงของคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนที่กระทำความดีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะคุ้มครองคนที่ทำดีนะคะไม่ใช่ว่าถ้าเราทำไม่ดีเขาจะมาคุ้มครองเราเขาเข้าไม่ถึงเราค่ะนะคะง่ายๆเลยไงค่ะหลักๆตามสัจธรรมง่ายมากถ้าเรากระทำดีในรูปแบบต่างๆไม่ได้คิดร้ายกับใครหรือว่าไม่ได้ทำร้ายใครอาจารย์เชื่อว่าพลังงานด้านดีๆจะมาปกป้องรักษาคุ้มครองคุณดีแบบมากๆนะเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าเหมือนประหนึ่งว่า มีอะไรบางอย่างที่มาคุ้มครอง มาปกป้องมา support เรา มันจะเป็นอารมณ์ดีดีมากๆแล้วคุณจะเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นคืออย่างที่อาจารย์บอกคุณจะเติบโตมากยิ่งขึ้นอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ get ไม่เข้าใจช่วงนี้คุณจะแบบตาสว่างมากยิ่งขึ้นเหมือน เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คือมันเหมือนกับว่าเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้นลืมตาอ้าปากได้นะคะในชีวิตอะไรเงี้ยคือมันเป็นคำว่าฟื้นฟูในสิ่งต่างๆที่มันเหมือนเป็นพลังงานด้านลบที่ผ่านมาตอนนี้พลังงานด้านบวกมันก่อเกิดแล้วมีความการฟื้นฟูมากยิ่งขึ้นในชีวิตของคุณถือว่าเป็นพลังงานที่มีการปรับพัฒนาในทางที่ดีมากๆเลยนะคะโอเคแต่ตอนนี้นะคะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง Seven of Cups Knights of Wands The Magician The World Ten of Pentacles พลังงานขึ้นดีนะดีมากๆช่วงนี้คุณจะโดดเด่นในเรื่องความคิดสร้างสรรค์การจินตนาการหรือว่าโดดเด่นในเรื่องคำว่าเหมือนอาร์ตศิลปะต่างๆนะคะชีวิตของเราอ่ะคนเรามันใช้ความแบบ จินตนาการใช้ความสามารถใช้อะไรหลายๆอย่างในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะคะ อาจารย์เลยบอกว่าช่วงนี้คุณจะค่อนข้างที่จะมีหลากหลายช้อยที่จะทำอะไรมากขึ้น มี option มากขึ้นมีการก้าวกระโดดมีการปรับพัฒนามากยิ่งขึ้นมันเป็นพลังงานของการพัฒนาโดยตรงนะมีการปรับเปลี่ยนพัฒนา โดดเด่นในเรื่องการทำมาหากินบางท่านอาจจะทำบริษัทครอบครัวหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์เทคโนโลยีต่างๆช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีหรือบางท่านอาจจะเป็นตัวกลางอย่างเช่นแบบอาจจะเป็นนายหน้าขายพวกอสังหาอะไรเงี้ยต่างๆช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องคำว่าอาหารเครื่องของกิน เครื่องประดับตกแต่ง ของสวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะของที่มีกลิ่นหอมช่วงนี้จะค่อนข้างโดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันหรืองานบริการต่างๆอย่างเช่นสปาอะไรเงี้ยจะเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะพลังงานมันขึ้นแบบช่วงนี้คุณไปได้รอดนะคะแต่ถ้าคุณอยากจะทำอะไรแล้วก็คือคิดเอาไว้แล้ว แต่คุณไม่ลงมือทำไม่วางแผนมันก็จะเป็นความฝันที่หลุดลอยไป แต่ถ้าเราคิดเราตั้งใจแล้วหรือว่าเรามีทุนกำลังแรงพอที่อยากจะทำอะไรสักอย่างใหม่ๆลงมือทำซะ ปรับซะดีมากๆเพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าถ้าคิดจะลงมือทำมันสำเร็จทุกๆอย่างนะคะหรือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ถ้าเราแค่คิดไม่ลงมือทำมันก็จะแบบเสียดายโอกาสหรือว่ามันอาจจะมีโอกาสยื่นเข้ามาหาตัวคุณแล้วคุณไม่รับโอกาสในช่วงนี้ก็อาจจะเสียดายได้ในภายหลังอะไรประมาณนี้นะคะแต่โดยภาพรวมการงานของคุณค่อนข้างไปได้รอดเพราะว่าค่อนข้างเชื่อมโยงกับคำว่าสติปัญญาความคิดความสามารถค่อนข้างดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่า คือการทำงานบางท่านอาจจะแปลว่าปกติธรรมดาฉันก็ทำเอาตัวรอดได้อยู่แล้วไปได้เรื่อยๆไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ไม่ใช่ปัญหาที่ร้ายแรงอะไรที่จะแก้ไขไม่ได้โดยภาพรวมคือฉลุยค่ะดีมากๆผ่านฉลุยเลิศนะคะ ถัดไปนะคะ สำหรับเรื่องการเรียนล่ะเป็นยังไงการเรียนมีแรง support มาจากครอบครัวมีแรงกำลังที่ดีแต่พลังงานของคุณจะต้องอ่านต้องไปเรียนเพิ่มเติมนะคะพลังงานขึ้นคำว่าการโกงไม่ได้บอกให้โกงข้อสอบโกงเรียนไม่ใช่แต่หมายถึงว่าไปรู้แนวข้อสอบเพิ่มขึ้นอ่านมากกว่าคนอื่นเขาคือแบบเราพยายามมากคนอื่นเขา10เท่า20เท่าอะไรเงี้ยบางคนอาจจะแบบอ่านแป๊บๆแต่ของเราอ่ะพยายามมากคนอื่นเขาทำอะไรล่วงหน้ามากคนอื่นเขาไปเรียนพิเศษเรียนรู้แนวข้อสอบเพิ่มเติมอย่างเงี้ยมีโอกาสทำสำเร็จเพราะพลังงานขึ้นคำว่าจะต้องรู้แนวทางก่อนจะต้องพยายามมากคนอื่นเขาถึงจะไปได้ดีคุณอาจจะมีแรง support มีแรงกำลังใจจากหลายๆฝ่ายการเรียนดีมากจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ด้วยนะคะแต่ต้องพยายามมากกว่าคนอื่นเขาเท่านั้นเองฉะนั้นสู้ๆค่ะอย่าท้อถอยนะคะคุณทำได้อยู่แล้วค่ะอย่าไปกลัวมัน ทำตอนนี้ไม่ได้อะเริ่มใหม่ทำใหม่ไม่เป็นไรมันยังมีโอกาสเสมอเพราะว่าจริงๆมันเป็นแบบดวงเปิดนะในเรื่องการเรียน เรามาดูเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้าง Page of Swords นะคะ Page of Cups The Chariot นะคะแล้วก็ Three of Wands ขออีกใบหนึ่ง Judgment นะคะสำหรับในเรื่องการเงินของคุณนะคะช่วงนี้มันเหมือนกับว่าค่อนข้างใช้เงินเก่งมากใช้เงินเหมือนเด็กเลยอะบางทีบางครั้งเก็บเงินไม่อยู่จ้าฉันเห็นแบบอีนู่นนี่ฉันอยากได้กิเลสไงกิเลสมันก่อแล้วมันก่อเกิดแล้วมันอาจจะต้องใช้เงินเก่งหรือบางทีบางครั้งอาจจะเป็นคำว่าใช้เงินไปกับคนที่เป็นบริวารอย่างเช่นบุตรหลานลูกอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยคือมันเหมือนกับว่าใช้เงินออกไปกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะช่วงนี้เป็นหนึ่งว่าต้องเปย์หรือว่าจะต้องจ่ายค่าเล่าเรียนอะไรก็ว่ากันไป แต่โดยภาพรวมการเงินของคุณนะคะมันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้จะค่อนข้างใช้เงินฟุ่มเฟือยพอสมควรนะคะ แต่ก็หามาได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรค่ะ แต่ก็คือมีสติในการใช้ตังค์หน่อยก็ดีนะคะ มีสติก่อนที่จะควักเงินหรือโอนเงินออกจากแอปนะคะ อำนาจอยู่ที่ตัวเรา อำนาจอยู่ที่ความคิดและสติของเรา อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องเสียไป อย่าเพิ่งเสียไปนะคะ เพราะว่าเก็บเอาไว้บ้างนิดหนึ่งนะคะ แต่บางท่านอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องการเดินทาง เสียเงินไปกับเรื่องการท่องเที่ยวก็ไม่ว่ากัน ถ้าสมมติมันคือความสุขของเรา แต่ต้องวางแผนและ limit เงินให้ดีเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงเนี้ยใช้เงินเหมือนเด็กอะพูดง่ายๆเลยว่าบางทีบางครั้งแบบฉันอยากได้นู่นอยากได้นี่บางทีเอาแต่ใจอยากจะได้นู่นได้นี่บางสิ่งบางอย่างก็คือต้อง control สตินะคะ ไม่มีใคร control คุณได้นอกจากตัวคุณเองนะ เรามาดูต่อนะคะ ถัดไปสำหรับเรื่องความรักอาจารย์ขอรวบยอดนะคะสำหรับคนโสดและคนสถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้เนี่ย อาจารย์มองว่า ยังคงโสดต่อไปก่อน ยิ่งโสดแล้วรวยบอกว่าไม่ได้โสดแล้วรวยมากๆ คือบางท่านอาจจะแปลว่าโฟกัสได้ถูกจุดเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องเงินนะคะ เรื่องอื่นๆแบบคุณจะโฟกัสได้ถูกจุดมาเลยทำให้ช่วงนี้คุณค่อนข้างดวงพุ่งทะยานมากพอสมควรนะคะ แต่ถ้าพอมีความรักแล้วเจอความรักที่ยิ่งแบบไม่โอเค หรือว่า อึดอัดใจมันจะยิ่งทำให้บางทีความดีด้านอื่น หรือว่าพลังงานด้านดีๆที่มันพุ่งทะยานดวงเด่นด้านอื่นมัน drop ลงได้ แต่ถามว่ามันมีคนเข้ามาไหม คือถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเอง มันก็จะมีคนเข้ามาในรูปแบบของความเป็นเพื่อนก่อน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทีม หรือว่า เป็นเพื่อนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เพื่อนเก่าๆ คนเดิมๆก็ได้ ได้รู้จักกัน หรือว่าคนที่เข้ามาจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่มีตำหนิเข้ามาก็เป็นได้นะคะ ประมาณนี้ที่จะเข้ามา แต่อย่างที่บอกแหละ คือมันคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งตกลงปรงใจ เพราะว่าช่วงนี้โสดแล้วค่อนข้างรวยนะคะ บอกเลยโสดแล้วรวย <laughs> สำหรับคนที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เลยบอกว่าค่อนข้างไม่ชัดเจนกันต่อไป แต่มันยังมีแบบพัฒนาการกันนิดนึงนะคะ ว่าควรที่จะคุยต่อหรือพอแค่นี้มันจะค่อนข้างชัดเจนมากในเดือนนี้ แต่อาจารย์มองว่าถ้ามันคุยกันแล้วถูกคอ อาจารย์มองว่าคุยกันต่อ แต่ยังไม่ถึงขั้นตกลงปรงใจเป็นแฟน แต่มันจะเห็นความชอบ เห็นการพัฒนา เห็นว่า เอ้ย ฉันจะคุยต่อดีไหม ถ้ามันไม่ดีเราจะมีการออกจากบุคคลคนนี้ค่ะนะคะ แต่อาจารย์ยังเชื่อว่าคุณยังมี choice อื่นที่จะเข้ามาอยู่นะคะ ให้พิจารณากันต่อไปอยู่นะคะ หรือเราเข้าไปจีบเขาก็ตามแต่นะ ถัดไปสำหรับคนที่มีแฟนหรือสถานะที่เป็นคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่มีแฟนไพ่ขึ้นว่า ช่วงนี้ระวังกับปัญหาจากคนอื่นมากกว่า ระวังปัญหาจากคนรอบข้างหรือคนภายนอกที่จะทำให้เกิดปัญหา แต่ถ้าคุณทั้งสองคนน่ะจับมือกันแน่นพอแล้วก็มีอะไรคุยเคลียร์กันไม่มีปัญหาแน่นอน มันจะไม่ทำให้คุณเลิกลากันแน่นอน แต่มันจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะระมัดระวังในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ มันยังไปได้ต่อเรื่อยๆนะคะ แค่ว่ามันมีอาจจะเป็นบททดสอบบทพิสูจน์หัวใจนะคะ ว่าจะเอาไงต่อดีว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วค่อนข้างปกติดีค่ะ แต่แค่ว่า พยายามมีเขาเรียกว่ากระชับความสัมพันธ์บ้าง พยายามมีแบบ มีการห่วงใยกันนะคะหรือว่าดูแลซึ่งกันและกันเหมือนเดิมดีกว่านะเพราะว่าช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่าต่างคนต่างค่อนข้างทำงานเยอะอาจจะไม่มีเวลาสวีทหวานแหววหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่ามีคนใดคนหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะค่อนข้างที่จะบ้างานนิดนึงนะคะแต่มันเหมือนกับว่าทำเพื่อครอบครัวทำเพื่ออนาคตเหมือนช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเงินเข้ามาในครอบครัวของคุณดีมากๆเลยค่ะ ถัดไปนะคะเรามาดูเรื่องสุขภาพกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสุขภาพนะ สุขภาพ ระวังเกี่ยวกับเรื่องผื่นแพ้คันนะคะแต่ถ้าใครที่ป่วยอยู่เป็นโรคที่รักษาพอหายได้อาจารย์ก็มองว่าคุณจะอาการบรรเทาหรืออาการดีขึ้นหรือว่าหายเป็นปลิดทิ้งนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องความปวดหัวความคิดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องระบบสายตาต่างๆนะคะแล้วก็ระบบน้ำในหูไม่เท่ากันหรือในเรื่องอาหารการกินกรดไหลย้อนอาหารไม่เป็นเวลานะคะเครียดลงกระเพาะอะไรเงี้ยระวังตรงจุดนี้นิดนึงเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ของกินของบริโภคนะคะระวังหน่อยนึงแล้วกันเนาะรักษาสุขภาพกันเยอะๆนะสำหรับเรื่องการทำบุญอาจารย์จะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามันมี2มุมมองค่ะมีมุมสว่างและมุม dark มากๆนะคะในกรณีมุมสว่างอาจารย์ก็บอกเสมอว่าบางท่านอาจจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณหรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์นะคะอย่าลืมกตัญญูกับพวกเขาให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าความกตัญญูมันนำพาให้เราเจริญขึ้นจริงๆในชีวิตจริงๆนะคะหรือว่าอะไรที่มันแบบไม่ดีมันก็จะปัดเป่าออกไปนะคะมันจะเหมือนเป็นบุญกุศลที่มันจะช่วยหนุนนำชีวิตของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยส่วนหนึ่งนะคะที่เหลืออยู่ที่การกระทำของตัวเรานั่นแหละนะคะถัดไปในกรณีมุม dark นะคะอาจารย์เข้าใจว่ามันมีมุม dark ในชีวิตของเราตามที่เราเห็นตามข่าวเลยอาจารย์ก็เลยจะบอกเสมอว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำรู้ผิดชอบชั่วดีรู้ผิดรู้ถูกแล้วก็รู้ว่าคุณจะจัดการกับตรงนี้ยังไงนะคะอาจารย์ก็เชื่อว่าคุณจะมีเวของตัวเองนะคะฉะนั้นทำเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไม่ฝืนใจตัวเองเท่านั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านการทำบุญไม่จำเป็นต้องทำตามที่อาจารย์บอกทั้งหมดนะคะเพราะว่า มันคือบุญทั้งหมดแหละเอาจริงแต่อาจารย์แค่อยากจะบอกเพิ่มเติมเท่านั้นเองว่ากระตุ้นในการทำบุญบ้างนะ1บาทก็คือบุญถ้าเราทำด้วยใจสูงมันจะเหมือนเป็นการลดความตระหนี่ถี่เหนียวในใจของเรามากยิ่งขึ้นการทำบุญมันก็ทำให้เราเป็นมีความสุขนะพลังงานได้ดีๆก็เข้ามาจากการที่เราเห็นผู้อื่นมีความสุขหรือช่วยเหลือคนอื่นแล้วเรามีความสุขอาจารย์จะรู้สึกแบบนั้นนะคะในมุมมองของอาจารย์เองนะถัดไปสิ่งที่อาจารย์จะดูให้ก็คือว่าทำบุญกับอะไรดี แนะนำนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะคะแล้วก็ทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาต่างๆเด็กด้อยโอกาสต่างๆนะคะแล้วก็ ทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบอย่างเช่นนะอันนี้คือ คุณต้องลองดูถ้ามันมีก็ลองทำบุญโอนเงินไปทำบุญพวกล้างป่าช้าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องคำว่าทำบุญลงศพเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงยากไร้ต่างๆทำได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณนะคะแล้วก็ ทานมังสวิรัติหรือทานเจทุกวันพระและทุกวันเกิดของคุณอย่างเช่นคุณเกิดวันจันทร์ทานวันจันทร์ แต่แนะนำว่าให้เน้นวันพระก่อนจะไม่ทานวันเกิดก็ได้นะทานแค่วันพระ4วันต่อเดือนก็ได้ทานเจหรือมังสวิรัติทานแค่บางมื้อก็ได้หรือว่าทานทั้งวันจะยิ่งดีอนุโมทนาบุญด้วยนะคะใครทำนะคะก็ถัดไปนะคะในกรณีบางท่านอยากสวดมนต์นั่งสมาธิการสวดมนต์อาจารย์แปะไว้แล้วเป็นบทสวดมนต์บททั่วไปนะคะแล้วก็เสริมด้วยพระคาถาเงินล้านอาจารย์แปะไว้ใต้ description แล้วพระคาถาเงินล้านมีการอัปเดตแล้วนะคะทุกคน <laughs> ปกติอาจารย์จะทำ108จบเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็จะมีเป็น9จบด้วยค่ะนะคะ9จบก็จะเป็นประมาณ 5.55 นาทีค่ะ สั้นจะได้ใจความนะคือถ้าบางท่านแบบรู้สึกว่าสัก9จบก็ยังดีเริ่มต้นแบบนี้ก่อนอนุโมทนาบุญด้วยไปฟังเสียงของอาจารย์สวดได้เป็นของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงกับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพร้อมกับเคล็ดลับต่างๆนะคะที่อาจารย์แปะไว้ด้านล่างนะคะก็สามารถที่จะไปดูด้านล่างได้เลยนะคะแล้วก็ในคลิปอะจะมี description ต่างๆในคลิปของนั้นๆของพระคาถาเงินล้านว่าเคล็ดลับการสวดมนต์ยังไงให้สวดพระคาถาเงินล้านยังไงให้เห็นผลอย่าสวดแล้วโลภแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็ในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้เลยนะคะอย่างเช่นอาจจะเป็นการวาดรูปการวาดเขียนนะคะการฟังเพลงปรับสมาธิการอยู่กับธรรมชาติ social detox บ้างอยู่กับน้องหมาน้องแมวปลูกต้นไม้ปลูกผัก <laughs> อ่านหนังสือก็ช่วยได้ออกกำลังกายเล่นโยคะก็ช่วยได้เยอะนะคะฉะนั้นหากิจกรรมที่คุณรู้สึกว่าถูกตาต้องใจแล้วก็เป็นกิจกรรมที่รู้สึกทำแล้วไม่ฝืนใจทำให้เรารู้สึกเรามีพลังงานด้านบวกก็ลองหาเวของตัวเองดูละกันนะคะก็ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมากๆมันกระทำความดีในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะและอาจารย์เชื่อว่าความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณแต่ต้องทำดีโดยที่เราไม่เดือดร้อนและไม่ฝืนใจตัวเองนะคะขอให้ทุกๆท่านมีแต่คนรักคนเมตตาค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ